นะแต่ถั่วจะสุกยากหน่อยบางทีนะถั่วถั่วดำถั่วแดงถั่วลิสงนะก็ต้องแช่น้ำนะคะให้ให้เขานะอ่อนตัวก่อนนะจะให้มีน้ำเข้าไปข้าวต้มก็จะไม่อร่อยนะคะเนาะนะก็นะเตรียมกล้วยนะกล้วยก็ใส่ประมาณครึ่งลูกเนาะแบ่งครึ่งนึงแล้วก็นะคะข้าวสารเหนียว นะข้าวสารเหนียวนะเลือกกากเลือกอะไรออกให้หมดแล้วเราก็นะมาเตรียม นะกล้วยกล้วยถ้าเรามีหวานแบบนี้ค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณครูสมหวังมี นะมีมีข้าวต้มด้วยมี นะมีมะม่วงด้วยนะคะมะม่วงก็กินด้วยกันนะคะข้าวเหนียวมะม่วงเลยก็เอามากินได้ นะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะให้ให้เขาอ่อนตัวนิดนึงถ้าเอาลงมาจากลำต้นเขาใหม่ๆนะใบเขาจะกรอบเวลาห่อแตกทีนี้ถ้าแตก อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้นี่ต้องปล่อยให้เขาสุกงอมเหมือนกัน นะถ้ามาใหม่ๆสีเหลืองสวยๆนะอร่อยเพื่อนๆ หวานกล้วย <laughs> อันนี้เราบ่มไว้ เนาะเราบ่มไว้ แล้วก็ ข้าวโพดอ่าข้าวต้มค่ะข้าวต้มมัดเนาะข้าวต้มมัดกล้วยอ่ากล้วยงอมๆมุมหรือไม่เข้ามุมก็ทำให้สุกง่ายเหมือนกันแต่นะคนเราก็ต้องการความสวยงามเนาะก็ต้องเข้ามุมไว้ก่อนนะคะ ดูก่อนว่าเขา เอาฟางก็ได้ค่ะมัดนะแต่แต่พยายามอย่าไปใช้ยางเนาะยางหนังบางทีนะคะอาจจะหลุดง่ายเนาะมันจะไม่แน่นไม่อร่อยที่นิยมใช้ก็เป็นแนวแนวตรงของใบตองเนาะอันนี้คือด้านเวลานั้นจะอยู่ทรงนี้นะคะแล้วก็นะ นะกางใบตองออกสองใบซ้อนกันแบบคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม นะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ค่ะขอบคุณค่ะ นะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะให้ให้เขาอ่อนตัวนิดนึงถ้าเอาลงมาจากลำต้นเขาใหม่ๆนะใบเขาจะกรอบเวลาห่อแตกทีนี้ถ้าแตกมันจะเปรี้ยวนะคะเราต้องปล่อยให้สุกงอมก่อนสุกงอมก็คือเปลือกจะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองสวยเลยมาเป็นแบบสีเหลือง เป็นคล้ายๆสีทอง ส่วนข้าวต้มนี้เราซื้อมาจาก ถามเห็นพ่อบ้านเอามาเนาะ เป็นของกล้วยป่าด่างอะไรนี่จะแข็งเนาะใบจะแข็งจะหนาเวลาห่อก็จะแตกนั้นนะใบตองกล้วยที่เราเก็บมาห่อนี้จะต้องนะให้เขาแบบนะซึ่งการห่อก็จะมีอยู่สองวิธีนะจะห่อแบบหักมุมนะคะเนาะจะห่อแบบหักมุมอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเป็นการห่อแบบหักมุมไหมจะอร่อยเรามีสองอย่างคู่กันเรามากินด้วยกันเลยค่ะ มากินด้วยกันเลย เนาะข้าวต้มมัดนี่ก็ทำจากข้าวเหนียว ที่นะนิยมใช้ก็เป็นใบตองกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะนะกล้วยน้ำว้านะจะห่อได้ดีจะไม่ไม่ไม่อ่อนไม่แข็งเกินไปนะถ้านะ นะข้าวเหนียวมะม่วงข้าวต้มมะม่วงก็ได้ อืม อร่อยค่ะ อันนี้เราบ่มไว้เนาะเราบ่มไว้ แล้วก็ ข้าวโพดอ่าข้าวต้มค่ะข้าวต้มมัดเนาะข้าวต้มมัดกล้วยอ่ากล้วยงอมๆเลยที่ไม่แตกนะคะ หลังจากนั้นเราก็มานะก็เรียกว่าเป็นการมัดแบบเข้าเป็นของกล้วยป่าด่างอะไรนี่จะแข็งเนาะใบจะแข็งจะหนาเวลาห่อก็จะแตก นั้นนะใบตองกล้วยที่เราเก็บมาห่อนี้จะต้องนะให้เขาแบบนะมุมการการทำกีบข้าวต้มแบบ อันนี้คือกีบข้าวต้มแบบเข้ามุมนะคะ เข้ามุมถ้าถ้าทำแบบนี้แบบไม่เข้ามุมก็ได้นะคะ แบบไม่เข้ามุมก็ได้แล้วก็ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้นี่ต้องปล่อยให้เขาสุกงอมเหมือนกัน นะถ้ามาใหม่ๆสีเหลืองสวยๆนั่นนะนะข้าวเหนียวมะม่วงข้าวต้มมะม่วงก็ได้ อืม อร่อยค่ะ มีน้ำเข้าไปข้าวต้มก็จะไม่อร่อยนะคะเนาะนะก็นะเตรียมกล้วยนะกล้วยก็ใส่ประมาณครึ่งลูกเนาะแบ่งครึ่งนึงแล้วก็จะอร่อย เรามีสองอย่างคู่กันเรามากินด้วยกันเลยค่ะ มากินด้วยกันเลย เนาะข้าวต้มมัดนี่ก็ทำจากข้าวเหนียว มันจะเปรี้ยวนะคะเราต้องปล่อยให้สุกงอมก่อนสุกงอมก็คือเปลือกจะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองสวยเลยมาเป็นแบบสีเหลือง เป็นคล้ายๆสีทองซึ่งการห่อก็จะมีอยู่สองวิธีนะจะห่อแบบหักมุมนะคะเนาะจะห่อแบบหักมุม อย่างนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเป็นการห่อแบบหักมุมไหมไม่ได้สุกง่ายๆเนาะหลังจากนั้นเราก็ห่อนะโดยใช้นะ เชือกรัดนะหรือเป็นนะเป็นเป็นปองเป็นแนวแนวตรงของใบตองเนาะอันนี้คือด้านเวลานั้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นะ นะกางใบตองออกสองใบซ้อนกันสองอย่างพร้อมได้เลยใบตองนะคะ ใบตองก็เป็นนะถ้าเป็นใบตองมุมการการทำกีบข้าวต้มแบบ อันนี้คือกีบข้าวต้มแบบเข้ามุมนะคะ เข้ามุมถ้าถ้าทำแบบนี้แบบไม่เข้ามุมก็ได้นะคะ แบบไม่เข้ามุมก็ได้แล้วก็แล้วก็หวานมะม่วง ต้องขอบคุณเจ้าของมะม่วงนะคะ อร่อยเพื่อนๆ หวานกล้วย มุมการการทำกีบข้าวต้มแบบ อันนี้คือกีบข้าวต้มแบบเข้ามุมนะคะ เข้ามุมถ้าถ้าทำแบบนี้แบบไม่เข้ามุมก็ได้นะคะ แบบไม่เข้ามุมก็ได้แล้วก็ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้นี่ต้องปล่อยให้เขาสุกงอมเหมือนกัน นะถ้ามาใหม่ๆสีเหลืองสวยๆนั้นเป็นของกล้วยป่าด่างอะไรนี่จะแข็งเนาะใบจะแข็งจะหนาเวลาห่อก็จะแตก นั้นนะใบตองกล้วยที่เราเก็บมาห่อนี้จะต้องนะให้เขาแบบนะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้นี้ต้องปล่อยให้เขาสุกงอมเหมือนกัน นะถ้ามาใหม่ๆสีเหลืองสวยๆนั้นอร่อยเพื่อนๆ หวานกล้วย มีสองอย่างพร้อมได้เลยใบตองนะคะใบตองก็เป็นนะถ้าเป็นใบตองที่จะเป็นนะเป็นเป็นตอกมัดก้านะคะเป็นตอกมัดก้าเนาะ นะตอกมัดมัดก้าตอกมัด ถ้าถ้าตอกมัดเอ่อมัดข้าวได้สุกง่ายๆเนาะหลังจากนั้นเราก็ห่อนะโดยใช้นะ เอ่อ เชือกรัดนะหรือเป็นนะเป็นเป็นโป๊จะอร่อยเรามีสองอย่างคู่กันเรามากินด้วยกันเลยค่ะ มากินด้วยกันเลย เนาะข้าวต้มมัดนี่ก็ทำจากข้าวเหนียว นะก็พับลงมาเฉยๆนะคะการเข้ามุมแล้วก็จับนะจับเข้านั่นเฉยๆแต่อันนี้ก็คืออย่างนี้พับแบบไม่ไม่ต้องเข้ามุมก็ได้ นะเข้ามุมหลังจากนั้นเราก็นะใส่ข้าวนะเอากล้วยวางลงไปเอาข้าวนะที่เราเตรียมไว้มาโรยไปเอาถั่วใส่เข้าไปแล้วก็ห่อนะซึ่งการห่อก็จะมีอยู่สองวิธีนะจะห่อแบบหักมุมนะคะเนาะจะห่อแบบหักมุมอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเป็นการห่อแบบหักมุมไหมอร่อยเพื่อนๆ หวานกล้วย <laughs> เนาะการห่อแบบหักมุม นะคะจะเป็นใบบางใบตองขวางสองอันซ้อนกันสองอันก็ได้หรือวางแบบตรงๆอย่างอันนี้เขาวางแบบตรงๆได้สุกง่ายๆเนาะหลังจากนั้นเราก็ห่อนะโดยใช้นะ เอ่อ เชือกรัดนะหรือเป็นนะเป็นเป็นจะเป็นนะเป็นเป็นตอกมัดก้านะคะเป็นตอกมัดก้าเนาะ นะตอกมัดมัดก้าตอกมัด ถ้าถ้าตอกมัดเอ่อมัดข้าวเป็นแนวแนวตรงของใบตองเนาะอันนี้คือด้านเวลานั้นจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็นะ นะกางใบตองออกสองใบซ้อนกันที่นะนิยมใช้ก็เป็นใบตองกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะนะกล้วยน้ำว้านะจะห่อได้ดีจะไม่ไม่ไม่อ่อนไม่แข็งเกินไปนะถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม นะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆมะม่วงน้ำดอกไม้นี้ต้องปล่อยให้เขาสุกงอมเหมือนกัน นะถ้ามาใหม่ๆสีเหลืองสวยๆนั้นจะเป็นนะเป็นเป็นตอกมัดก้านะคะเป็นตอกมัดก้าเนาะ นะตอกมัดมัดก้าตอกมัด ถ้าถ้าตอกมัดเอ่อมัดข้าว ส่วนข้าวต้มนี้เราซื้อมาจาก ถามเห็นพ่อบ้านเอามาเนาะ เป็นของกล้วยป่าด่างอะไรนี่จะแข็งเนาะใบจะแข็งจะหนาเวลาห่อก็จะแตกนั้นนะใบตองกล้วยที่เราเก็บมาห่อนี้จะต้องนะให้เขาแบบนะที่ไม่แตกนะคะหลังจากนั้นเราก็มานะก็เรียกว่าเป็นการมัดแบบเข้าเป็นของกล้วยป่าด่างอะไรนี่จะแข็งเนาะใบจะแข็งจะหนาเวลาห่อก็จะแตกนั้นนะใบตองกล้วยที่เราเก็บมาห่อนี้จะต้องนะให้เขาแบบนะหวานแบบนี้ค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณครูสมหวังมี นะมีมีข้าวต้มด้วยมี นะมีมะม่วงด้วยนะคะมะม่วงก็กินด้วยกันนะคะข้าวเหนียวมะม่วง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะให้ให้เขาอ่อนตัวนิดนึงถ้าเอาลงมาจากลำต้นเขาใหม่ๆนะใบเขาจะกรอบเวลาห่อแตกทีนี้ถ้าแตกเอาข้าวที่เกี่ยวแล้วจะใหญ่ไปเอาตอกมัดกาจะพอดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม นะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ค่ะขอบคุณค่ะ ได้สุกง่ายๆเนาะหลังจากนั้นเราก็ห่อนะโดยใช้นะ